นู่น ได้กล้วยแล้วถือไว้เอาเอาจะให้ผู้สาวเอาโอ้ยผู้สาวข้าแต่ห้องอยู่
ไปครับเก็บ ไป
เอาเก็บเอาแป้งเก็บเอาป้อนเข้าปากเลยพี่ทองป้อนเข้าปาก
เอาตอนปากเลย
<laughs> ป้อนเข้าปาก
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับสวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะทำอะไรในช่วงเย็นนะครับผม หลังจาก ว่าสิถึกรางวัลที่หนึ่งกับว่าฮอดว่าไก่เมที่เอ้ยคนละทีบคนละเดนเลย ไปคนละประเทศเลยคนละประเทศเลย บ่คือดอกบ่คือดอกเหือบอกว่าไรคือเขาว่าละ แต่วันนี้เราจะพาพี่ทองฮะ ไปเยี่ยมอาการแม่แป้งหน่อยว่าเป็นยังไงไม่ได้เจอกันนานแล้วไปไปเราจะไปมือเปล่านะเราต้องมีของไปฝากด้วยใช่ไหมพี่ทอง
อะไรไปฝากผู้สาว
เอาอะไรไปฝากผู้สาวครับ
หืม
ฮะอะไรไปฝากผู้สาวครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเอาอะไรไปฝากผู้สาว
บอกว่าทองขอกินก่อนได้ไหม
เดี๋ยวไปกินด้วยกันเดี๋ยวไปกินด้วยกันครับ ไป
ก่อนจะมีของฝากเมีย
เจ็บลงดิเจ็บลงดิ
ทองไปกินก่อนได้ไหม
เจ็บลงดิ เจ็บลงมาลง
แน่แน่แน่อย่าขโมยอย่าขโมย
เจ็บลงเจ็บลง ลง
อย่าขโมยนอนลุกลุกนอนลงนอนลงนอน
มาลงดิดิเจ็บลงดิ
นอนนอนนอน นอนเออนอนนอน นอนลูกนอน
เจ็บลงดิเจ็บลงเจ็บลงเจ็บ
นอน นอนเร็วมุลงมุ
เจ็บลงเจ็บลง
โอ้ นู่น
ไปลุก ลุกของฝากจะไปถึงเนาะฮะ ไม่ใช่จะ
<laughs> ของฝากอะไรอย่างนี้ ทำไมมันน่ารักน่ารักดีแท้
ไป ไปไปมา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 
โอ้โห ของฝากนี่ไม่สมตัวเองเลยตะมุตะมิเลย
มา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 ต้องไปกินตรงนี้ปะ ปะปะฮะ
โอ้ยดูดูดู ดูยังเหน็บไปอีก เอาออกลาออก
ไปไป
ดู
เออ
ยาวขนาดไหนก็
ไปแล้ว
เออสู้ค่ะสู้ เออ
เอา
<laughs>
สาวจะชอบใจมั้งเนาะนี่เนาะ ไปโอ้ ขวางลำเข้าไปเลยเลยได้กลับบ้านไป ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
มาเร็วมาเร็ว โอ้ โอ้ย
เอามาพี่ทองมา มา
จะแม่นบอ เกะกะจราจรนี่เนาะหนูยังจะเก็บเอาอีก โอ้ย
มามาเร็วเร็ว มา
ลูกพ่อใหญ่พดบ่ค่อยตะกะปานใดเด้นี่
มาเร็วมาเร็ว
บ่ค่อยตะกะปานใดแต่ว่าเก็บให้สุดทาง
มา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 
ยังกินอยู่ยังกินอยู่ใจเย็นๆ เข้าไปใส่
ร้อนน้อย
ผมกินก้อนวางซี
ดูของฝากพี่ทองนะครับเอาไปฝาก ผู้สาวเป็นจะได้เนาะเสียฮอดพุ่น มันสิบเละก่อนว่าพี่ทองมันจะไม่เละก่อนเหรอครับ
ถ้าของฝากอะไรต้องบอกว่าอะไรเละ
ไม่รู้แล้วมาพี่ทองมาปะปะปะไม่ต้องไปเดินเก็บข้างถนนเขา ผู้สาวจะดีใจหรือเปล่าเห็นผู้บ่าวมามีของฝากมาให้ด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับผมถ้าผู้สาวดีใจนี่ ดูตาพี่ทอง สาวดีใจผู้สาวต้องร้องทักเลยแหละวันนี้ มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว พี่ทองไป เราไปบ้านเขาอย่าให้เขารู้ตัวมาเร็วๆมามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู ดูดู เดี๋ยวอ้อยหมดเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวอ้อยหมดก็จะจำเอาแล้วทีนี้ดู ไปแล้วครับ ฮึบ
โอ้มามามาทองดูดู ดูค่ะดู ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเอาค่อยๆเดินเอาวันนี้ไม่รีบวันนี้
วันนี้ทำไมใจเย็นแท้พี่ทอง
เนาะทุกวันถ้ามาถึงตรงนี้เลยอู้รีบจ้ำเอาจ้ำเอาเลยเอา
โดนผู้สาวแย่งบ่
วันนี้ประตูบ้าน ไม่เปิดนะคะวันนี้ เจ้าของเขาอยู่หรือเปล่า
ทำไมประตูบ้านเขาปิดไม่ใครอยู่
ประตูบ้านปิดหมดเลยนะคะนี่
เขาไม่มีคนอยู่เราลักเอากลับบ้านเราเลย เนาะพี่ทอง
ลักอะไร
ลักผู้สาวไปอยู่บ้านเราเล้ย
โอ มามามาพระจงไว้ให้เขาอยู่นี่ เขาได้อยู่ เออ
เดี๋ยวดูได้ไปถึงแล้วครับไปถึงแล้วผู้สาวจะดีใจไหมดู เป็นไงผู้สาวจะเป็นไง
ดีใจอยู่ว่าป่านนี้ขนาดผู้บ่าวเข้ามายังไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่รู้ผู้สาวยังผู้บ่าวยังไปไม่ถึง
อ๋อธรรมดาถ้าได้กินปานนี้ร้องแล้ว ดูดู ดูไม่เป้ง ดู โอ้ โอ้เยี่ยวลาดแล้วเยี่ยวลาดแล้ว
มีราบเลยฮะ
เออเออเออ บ่มีห้องเลยมื้อนี้ คือบ่ห้องบ่ดีใจเต็มมื้อนี้ ฮะ
เขาบอกว่า
ไม่ดีใจบ่
โอ้ทักทายแล้ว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  ไหนจับดูหน่อยจับดูหน่อยจับดูหน่อยดิ ฮะ จับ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 
อ่ะหอมก่อนหอมก่อน
หอมหอมหอม
โอ้เออเออ เออ
แดงบอกว่า ไม่มาเยี่ยมหลายวันน้อยใจแล้วน้อยใจแล้ว ตอนนี้ต้องพูดยาวมาตายทำให้มันยอมแข็ง
ข้างนี้แล้วมันงามดีเนี่ย ถ้านั้นมันมืด
เอา นอนลงนอนลงเจ็บลง
โอ้กำลังแสดงยินเสียง
เจ็บลง
ผู้สาวกำลังสิดีใจ
เจ็บลงเจ็บลง
เออ โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยทับขาหนีบขาผู้ แป้งยับออกละ <laughs> อย่าแต่มันสิเละมันเละอีหลีละ
เดิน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 ไปเดินไป
เอาใส่ยางมีอันของยางมาฝากเอาให้เบิ้งเบิ้ง
เดินเดินเดิน
เออยังห้องอยู่
เอา โอ้
ยังห้องอยู่ยังห้องอยู่
เบาโดนมานี่ไป อยากจะไปกินเยอะผู้เบานี่
เอา อยากหูว่าอีหยังเนาะ
มาใกล้ๆเลยมึงที่ลงไป เอาเอาเอาเดี๋ยวแป้งเอา
ทำไมเจ้าไว้ยังจะบ่นนะ
โอ้
อันนั้นมาฝากเพิ่นเฮือมากินจะขวง
เอามาฝากสาวจะมากินเองเย่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
แป้ง้เอา
โอ้ย
เดี๋ยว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  เอาพี่ทองเอา
ว่าได้เอามาฝากดอก
ปิดก่อนหนึ่ง
ได้กล้วยแล้วถือไว้เอาเอาจะให้ผู้สาวเอา
ป้อนผู้สาวหน่อยเดี๋ยวจะป้อนป้อนผู้สาวก่อน
ให้แป้งเอา เอาให้แม่แป้งเอาให้แป้งจับเอาลูกจับเอาเร็ว
ป้อนสาวก่อนเอา แป้งจับทุ่งทุ่งแป้งทุ่ง
จับเอา แป้งจับเอาเร็ว
โอ้เดี๋ยว นี่ผู้สาวพี่เดี๋ยว
ดูดูให้ให้แม่แป้งแม่แป้งไม่เอาสักทีเอาเอา
อ่ะป้อน
เอาดู
โอ้
ดูโอ้
ย สาวก็เอาจากเกลือ
แม่แป้งไม่เอาสักที ทองบอกว่านานแล้วเด้อ
แป้งเอาเดี๋ยวพ่อ
ทองหิวแล้ว
พ่อป้อนเองเอา
เออ เพราะว่าถือไปโดนแล้วเนาะ
ได้กล้วยมาฝากนะครับ เอฟ ซี ได้กล้วยฮะเดี๋ยวไม่มาพี่ทองลองใหม่ ถือถือถือก่อนถือเจ็บ
ถือไว้ลูกถือถือเอาเอาให้แม่แป้งแล้วให้แป้ง
เจ็บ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 เออเจ็บถือ
ให้แป้งแป้งแล้วแป้ง
ถือ มามา เออเจ็บเออจูนไปจูน
เอาแป้งเอา
แป้งเอาแป้งแป้งเจ็บ
แป้งเร็ว
แป้งเจ็บเอาจูน
จับเอาแป้งจับเอาเขาหายแล้วนั่นโอ้ย
จูนเอาลงลง
ผู้สาวกระเบาจักเทียเนาะ
ลงตามตามโอ้ยผู้สาวไหม
บางผู้บ่าวถือข้างไว้แล้ว
เอาลงตามเดี๋ยว จูนแป้งเจ็บเจ็บเจ็บ
โดนไล่แล้วกินก้อนหมดที่จากไหน
แป้ง แป้งเจ็บเจ็บ
โอ้ยผู้สาวข้าแต่ห้องอยู่
แป้ง
เอาเก็บเอาแป้งเก็บเอาป้อนเข้าปากเลยพี่ทอง
โอ้ เอาป้อนกับปลาเลยป้อนกับปลาเลย
ป้อนเข้าปาก ป้อนเข้าปากแล้วล่ะโอ้ยวาบนาน
โอ้ ย โอ้ยเขาปากผู้เบาเลยบาดนีผู้สาวเบาเลย
ไปบอยลี่ล่าเนาะกับเข้าปากจะของถอนตัว
แป้งเอาเอา
บอกว่าอย่าลี่ล่า
ผู้เบาให้มาเอาเดี๋ยวพ่อป้อนเอง
วาบเออ อย่าสาหลาย ซื้อไปโดนแล้ว ขายาฆ่าตาดีใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาลองใหม่เลยทองถือก่อนถือดีๆจูนจูนไปจูนจูนจูนแน่จูน โอ้
อ้าวทีนี้ป้อนไม่
ผู้บ่าวป้อนผู้สาวเลยแต่ผู้สาวไม่ไม่ไม่เอาสักที
ผู้สาวไม่จับเอาสักที
หมดแล้ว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 ครับของสาวหมดแล้ว
ก็ของกินพี่ทองเคยอดได้บ่
ใหญ่ใหญ่แต่ถุงครับแต่ว่าของมันมีนะ ของมีน้อยครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้เลย
บอกว่าถือไว้นานแล้ว
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาฝากใหม่เด้อแป้งเด้อหมดแล้วครับ หมดแล้วพี่ทองหมดแล้วอ้าวเอาหมดเลย บ่าวตาเชะ
เนี่ย เป็นไร ดีใจบ่
นี่เอากระเป๋าไปกระเป๋าไป
หาแป้งดีใจแรง
กระเป๋าไป
ที่ผู้บ่าวมาหา
อืมดีใจครับดีใจ
กินก็ไม่กินผู้บ่าวป้อนก็ไม่เอา
บ่าวก็ หวงกินเหมือนกันนะครับผม
เขาอุตส่าห์จะเอาเข้าปากให้แล้วยังไม่เอาอีก
แต่ก็ป้อนให้อยู่แต่ว่าผู้สาวไม่เอา
ดูทางโน้นสินะ บอกว่า มาทำอะไรแม่แม่ผม
ดาวห่วงแม่บอก
ดาวบอกว่ามาทำอะไรแม่ผมนู่นน่ะ
อ่า
เออ
เออเออ
แม่ แม่
คือยังแป้งบอกไม่พอครับไม่พอต้องเอามาเยอะกว่านี้ถ้าจะเอามา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้ามีเยอะๆจะเอามาฝากเยอะกว่านี้เด้อแป้งเด้อ
เอามาอะไรก็เอามากับผู้บ่าวมากินด้วยเนาะ
นะ ผู้บ่าวก็เดี๋ยวก็กินด้วยกันแหละเนาะ คนละครึ่งคนละครึ่ง
กินเยอะก็ผู้สาวอีก
คนละครึ่งอ่ะ
แทนที่จะมาฝากลูกในท้องเยอะๆ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้านะครับผม ก็อย่าลืม ให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองพ่อพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ